นี่นะครับห้องน้ำที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย นี่โอ้สะอาด สวัสดีครับกับผมยิ้มเกรียนแบกเป้เที่ยว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าน้ำตกมันจะสวยงามแค่ไหน ไปกันเลย หนีร้อนนอนแช่น้ำที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่น้ำตก
เจ็ดสาวน้อย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาดับร้อนที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยจังหวัดสระบุรีนี่เองครับซึ่งเป็นน้ำตกที่ไหลผ่านครอบคลุมตั้งแต่อำเภอมวกเหล็กอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีและอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับนับว่าเป็นน้ำตกที่ใกล้กรุงและยังเดินทางสะดวกอีกด้วยซึ่งที่มาของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับก็มาจากน้ำตกจะมี7ชั้นบวกกับชื่อหมู่บ้านที่นี่คือสาวน้อยครับก็เลยบรรวมกันเป็นน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ประวัติความเป็นมาของที่นี่ก็คือมีพื้นที่น้ำตกในพื้นที่ 7 ชั้นนะครับแล้วก็หมู่บ้านที่เนี่ยทางทิศเหนือชื่อหมู่บ้านสาวน้อยก็เลยตั้งว่าอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะครับปัจจุบันประกาศเป็นอุทยานนะครับพื้นที่ของเรามีการดูแลป้องกันรักษาป่าอีกส่วนหนึ่งก็จะดูแลเรื่องด้านบริการนะครับจะมีการประชาสัมพันธ์ต่างๆในการลงเล่นน้ำนะครับเพราะว่าที่เนี่ยจะมีแบ่งโซนการลงเล่นน้ำอย่างชัดเจน
ซึ่งในแต่ละชั้นนะครับความสูงก็จะอยู่ประมาณ 2-5 เมตรซึ่งเราสามารถลงไปเล่นน้ำได้นะครับซึ่งในการเล่นน้ำที่นี่นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลพวกเราอยู่
เราจะแบ่งรายการนะครับไว้อยู่ตามชั้นน้ำตกต่างๆนะครับคอยเฝ้าระวังแล้วก็มีห่วงชูชีพเสื้อชูชีพแล้วก็เชือกช่วยชีวิตนะครับไว้เวลาช่วยนักท่องเที่ยวเวลาเกิดอุบัติเหตุจมน้ำแต่โอกาสที่จะจมน้ำน้อยมากเพราะว่าทางอุทยานของเราได้ให้แบ่งโซนนะครับโดยใช้แนวทุ่นสีแดงนะครับแบ่งโซนว่าพื้นที่ลึกเราจะไม่ให้ลงเล่นเลยเราจะให้เล่นเฉพาะพื้นที่ตื้นนะครับจะมีจุดให้เล่นก็คือพื้นที่ตื้นแทบจะทุกชั้นนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำนักท่องเที่ยวเวลาลงเล่นน้ำนะครับ
จากการที่ได้สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับชั้นที่1จะเป็นชั้นที่มีคนไปเล่นน้ำมากที่สุดนะครับผมซึ่งเราสามารถเดินตรงสันน้ำตกได้นะครับหรือถ้าใครไม่อยากเดินตรงสันน้ำตกนะครับก็สามารถเดินเลยมาที่สะพานดงพญาเย็นได้นะครับผมซึ่งเป็นสะพานที่กั้นระหว่างจังหวัดสระบุรีและจังหวัดนครราชสีมาครับผมฝั่งนี้คือไปนครราชสีมาครับ ฝั่งนี้คือฝั่งสระบุรีครับผม ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่น้ำตกชั้น4ที่แม่สาวน้อย อากาศร้อนๆกับน้ำเย็นๆนี่มันแบบโคตรชูเลย ตอนนี้นะครับก็มาอยู่ที่น้ำตกชั้นที่ 4 นะครับ เป็นชั้นที่อยู่ใกล้กับบริเวณจอดรถของเรานะครับผม
อะไรเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิต ไม่เคยสนุกอะไรเท่านี้มาก่อนเลย ได้สัมผัสธรรมชาติ เรายังไม่แน่ใจว่าสัตว์สายพันธุ์นี้เป็นสปีชีส์ไหน
เมื่อมาเล่นชั้นที่ 4 แล้วนะครับผม เราก็สามารถที่จะเดินย้อนกลับไปชั้น 3 2 1 ก็ได้ หรือจะไปชั้น 5 6 7 ก็ได้นะครับผม
พี่ครับที่นี่ห่วงยางเท่าไหร่ครับ
ห่วงยางเช่าห่วงละ40มัดจำ20เป็น60ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ มีกี่ขนาดครับ
มีเล็กมีกลางมีใหญ่ค่ะ
ก็คือแต่ว่าราคาเดียวกันหมดเลยเหรอครับ
สำหรับค่าเข้าอุทยานนะครับ ผู้ใหญ่คนละ 20 บาท เด็ก 10 บาท ค่าจอดรถคันละ 30 บาทครับผม
สัมภาษณ์หน่อยว่าเล่นแล้วเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยสนุกมากเลยค่ะ คือแบบว่าเกิดมาไม่เคยเจออะไรที่สนุกขนาดนี้มาก่อน มาเจอแบบว่าอากาศแบบร้อนๆ แล้วลงไปในน้ำเย็นๆ แบบนี้มันสดชื่นมากเลยทุกคน
ทริปนี้เราติดตั้งผ้าเบรก Compact Primo Brake ด้วยเทคโนโลยีแผ่นซิมสีส้ม 4 ชั้น ดูดซับเสียงเพื่อลดปัญหาเสียงดัง และแรงสั่นสะเทือนขณะเบรกและฝุ่นดำติดล้ออีกด้วย ใช้ดีเบรกนุ่มนึบ ไม่มีเสียงสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเที่ยวน้ำตก เจ็ดสาวน้อย ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณ คอมเพล็กเบรกมากๆสำหรับทริปนี้ และอย่าลืมกดไลค์ติดตามและ subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม รอด้วยรอด้วย รอด้วย